สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ถึงยอดแล้วนะคะ ตรงพระธาตุผา 2 ฤดู ฝั่งนี้มีหมอกค่ะ อันนี้ขึ้นตอนเย็นนะคะเนี่ย มีหมอก ตรงนี้จะเป็นพระบรมธาตุ ขุนวางนะคะ ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย ชมรอบๆกันค่ะ ชมวิวรอบๆกัน ในที่สุดเราก็มาถึงค่ะ กี่โมงแล้วคะ
จะ5 โมงแล้วค่ะ
นี่ทางที่เรามาค่ะ
จะ5 โมงแล้วค่ะ จะ5 โมงเย็นแล้ว อีก10
ใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ขึ้นมาถึงนี่ เป็นทางชันอย่างเดียวค่ะ ไม่มีราบเลย ไม่มีราบน้ำตกแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้ถ่ายมุมนี้ก่อนนะคะ ไปดูข้างหลังกัน ผู้คน ล้นหลามค่ะ เขาถ่าย
เฮ้ยตรงนี้ยังไม่ได้เนี่ยได้ยังไง
นี่ค่ะ เขาถ่ายรูปกัน
มาจากตรงนี้หน่อย
นี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะเขาไปถ่ายวิวกัน ฝั่งเนี้ย ไม่มีหมอกเลย แต่หมอกขึ้นฝั่งเนี้ย เดี๋ยวเอากว้างๆให้ดู อุ้ยกว้างๆไม่สวย เอาใหม่ นี่ค่ะ ซูมให้ดูหมอก
หนูจะถ่ายตรงไหน
ก็สวยงามอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลัง เดี๋ยวนะคะ ขอลงก่อน นี่จะเป็นด้านหลัง พระบรมธาตุ ขุนวาง
บอกแนวนอนจะไม่ยิ่งใหญ่
โอเคค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ฟินิชแล้ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ